ไปแม่ไปตลาดกัน พาหนูไปซื้อขนมจีนกับ
ทุกคนดูสิสภาพนี้ สภาพนี้ลูกสาวจะให้พาไปตลาดสดตลาดนัด
มิติใหม่2069เอ้ยไม่ใช่นะ2569 ซื้อไอ้ทำสีผมแล้วก็พาไปซื้อของอีก
เออ ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องเดือดร้อนใคร
<laughs> เออ
ไปดูว่าตลาดแถวนี้มีอะไรกินบ้างค่ะ
มีอะไรบ้าง รอหนูแป๊บนึงหนูเอากระเป๋าก่อนนะ
จ้ะ
นี่
ลำบากกูเนาะ
<laughs>
ลำบากเนาะ ให้พามาเนาะ
ไปซื้อขนมจีนก่อนทุกคนแม่เขาอยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวหนูทำน้ำเงี้ยวเก็บไว้แต่ไม่มีขนมจีน
เนี่ยโอเค
<laughs> ถ้าไม่อร่อยจะเสียใจไหมเนี่ย
<laughs> ก็ต้องอดทนล่ะเออ
<laughs> มิติใหม่เนาะ
ใช่
2569ทำสีผมแล้วไปเดินตลาดนัด
อย่าได้แคร์อย่าได้แคร์
เลิศเลิศ เลิศเลิศไป ไป
ไป
ซื้อของในตลาดกัน
ตามถนนก่อน
ข้ามถนนดูรถด้วยเด้อ นี่ตลาดอยู่ข้างวัด ร้านส้มตำไม่อยู่แล้วอะแสดงว่าเขาปิดไปละ
เนาะเขาปิดไปเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ เขาปิดปีใหม่ปีใหม่หรือเปล่า
ไปแล้วมา
แม่ซอยแรกนู้นขนมจีน ซอยนู้น
นี่คือตลาดสด
ตลาดเล็กๆข้างวัด
นี่คือใหม่แห่งการมาเดินตลาด
อยู่ข้างวัดเป็นตลาดเล็กๆนี่ไงมีหมดผักก็มีข้างในผักก็มีเห็นปะ
อันนี้ เนี่ยเหรอ
ผักตรงไปเห็นปะในร้านผัก อ่ะนะ นี่ละ
นี่เหรอ
นี่ไง มีแค่นี้ละ
มีผักใช่ไหม
ใช่
หนูกินไหม
ที่
ฮะ
หนูไม่มักมะเขือ
อ๋อหนูไม่ชอบอะไรที่มันแบบ
กลมๆ
กลมๆหนูชอบอะไรที่แบบยาว
กลมๆบ่มัก ยาวๆ <laughs>
ๆยาวๆเอาอะไรเอาถั่วเหรอเนี่ยเหรอ
เอาอย่างก็ได้ ผมจะเอาไปหลายแม่กินหมดบอก
ถ้างั้นเอาถั่วนี่แล้วกัน
แต่มันไม่รู้ว่าจะมีส้มตำหรือเปล่านะ
เหรอ
เออส้มตำมีข้างเซเว่นลืมเออเดี๋ยวพาไปซื้อข้างเซเว่นได้หมด
เนี่ยเหรอ
แม่กินอะไร
เอากี่อัน เอาสองอันนะ
เออหนูชอบยาวๆอะไรยาวๆเอาหมด
มีแตงกวาไหมคะ
<laughs> เอาบวบเหลี่ยมก็ได้ค่ะ
บวบเหลี่ยมไม่มีลูก หนูกินอันนี้ไหม
<laughs> ไหน
เนี่ย
กินได้กินได้ผักชีลาวกินได้
เอาอันนึงเนาะ
แต่น้ำเงี้ยวมันจะเข้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะโอเค
โอ้บ่เข้ามันไม่ใช่อันแกงอันนี้
โอเคถ้างั้นเอานี้นะ
อ่า
เอาแตงกวาโอ้ที่นี่ลูกหนูว่ามันใหญ่ไหม
อ๋อ มันสิจุกเอาเด้ <laughs> มันสิจุกเอาเด้แม่
อุ้ยอันนี้ก็เล็กๆยาวๆดี
<laughs> มันเป็นตะนาหักตะมูติมิ
<laughs>
ตะมูตะมิอยู่เด้
ตะมุตะมีเอากี่อันลูก
อันเดียวก็ได้ผัดกัน
นี่นะ
แบ่งๆกันกินเออ
แล้วก็ขนมจีนนะ
ได้ขนมจีนอันนึงพอ
อันนึงนะ
ได้
พอเหรอ
พออันเดียวก็พอแล้ว
อะไรขา แค่นี้นะ ใช่ค่ะ เอามาลูกแม่จะสแกน
อ่ะ แม่กดบังเลย
เราก็จะได้ผักนี่ ไป
ได้จริงเนาะ
5 40 60 บาทค่ะลูกค้า ยังไงตอนเนี้ย
ส้มตำไง เราจะกินส้มตำไม่ใช่เหรอ
ได้
นี่แม่จอดเซเว่นเออนี่ทางเซเว่นอยู่นี่
เนี่ยเหรอ ได้
นี่มีที่จอดพอดีหนึ่งจอด เอาหน้ายัดเข้าไป
คือแบบ
ชีวิตนี้ขาดปลาร้าไม่ได้
ได้แตงกวาได้ฝักยาว
ถ้ามาถึงปุ๊บแล้วร้านส้มตำปิดอีกก็คือ เราคือไม่ได้กินแล้วนั่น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 คือเปิดอยู่
โอ้เลิศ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 
เออ ไปลง
ตัดไปจึงส้มตำ
หนึ่งครบ คุณนะ คือหิวส้มตำอีหลี แม่จะกินอะไร โน่นส้มตำอยู่นู่น
อยากกินไอ้ลูกชิ้นแดงๆอ่ะ
ลูกชิ้นบ่ สั่งเขาไว้ก่อนสิ
โอ้นึกว่าอะไร
สั่งเขาไว้ก่อนสิ
ขายยังคะ
ไปแล้ว
อ๋อ อยากกินลูกชิ้นแดงอ่ะเนี่ย วันนี้คือ
หืม
ไม่ได้กินของทอดนานมากแต่ว่าเห็นกินแล้วคืออยากกินอ่ะ
เหมือนกัน
เนี่ยอุ๊ยหนูกินอะไร
หนูไม่กิน แม่เอาเลย แม่สั่งกับข้าวของตัวเอง
เหรอหนูไม่กินใช่ไหม
ใช่ หนู
ถ้างั้นเอาแค่สามไม้
ลดทอดอยู่
แค่นี้ แล้วก็มาต้มตำ กลับบ้าน
กลับบ้านครับพี่
ตัวตำอะไรอ่ะ
ได้หมด กินเป็นหมด
อุ้ยมีตำมะม่วงด้วย
เออแต่มะม่วงก็ได้อะ
เอาตำมะม่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาตำ เอาตำปูปลาร้าหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ เอาแบบแซ่บแต่ว่าไม่ต้องเผ็ดมาก
อาจู
นัวไหม
ว้าว แซ่บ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 นะ
นะ น้อยเดียวเหรอคะ ไม่น้อยหรอกค่ะ พี่อันนี้คั่วใหม่ไหม เนี่ย คั่วใหม่ไหม ลองชิมได้ไหม
แม่โรยไปด้วยโรยส้มตำไปด้วย
ไม่ต้องให้แกโรยก็ได้เราซื้อต่างหากเอาไปโรยทีหลัง
เออ หนูชอบกินตำมะม่วงกับ
กับโรยอันนี้
เออโรยถั่วเป็นบ้าอะไรไม่รู้หนูอะ
ถามแกไปอย่างนั้นแหละ
เออ
ว่าคั่วไหมคั่วทุกวันไหมอยากกิน
<laughs> หลอกกินของเขา
ได้ โอเคเดี๋ยวเราดู หน้าตา
ส้มตำ
ตำข้าวโพดได้แล้วค่ะ เนี่ย ได้อะไร ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้ ส้มตำ อะไรไม่รู้ผักเผือกเต็มไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยวหนูก่อนฝีมือหนูหนูทำให้แม่กิน
โอเคโอเคโอเคสรุปคือ อะไรเป็นหลักส้มตำเป็นหลัก
ส้มตำสองถุง
น้ำเงี้ยวเป็นรอง
น้ำเงี้ยวเป็นเราสรุปไม่ได้กินแล้วเหรอน้ำเงี้ยวใช่ไหมเนอะ
เอ้ย
อ้าว
กูเงือดไหลเดี๋ยว
หาขนมจีนกันสู่
หนีบจักรแลไว้กูเงือดไหล
<laughs> ได้กินละได้กินละน้ำเงี้ยวหนู
ได้ยินแนวได้ยินแนวหนึ่ง
น้ำเงี้ยวหนูฝีมือโอเดต กี่กระจับคะ
หนึ่งกระจับ
บ้านลูกอาจจะรกนิดนึงนะแม่นะพอให้อภัยเนาะ
หนึ่งกระจับหนึ่งครึ่งได้ไหม
ได้จับครึ่ง
จับครึ่ง จับอะไรอ่ะ
จับขนมจีนค่ะแม่
จับนั่นจับนี่
จับนี่จับนั่น
ร้อนยังลูก
ร้อนแล้วพอแล้ว
โอเค โอ
คือสีเดือดปันใด้เนาะ
ดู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 
อ่ะนี่หนูบอกแล้วมันไม่ได้เหลือน้อย
ขนมจีนน้ำเงี้ยว ใส่ตีนไก่
ๆไม่ได้เหลือน้อยๆนะ
นี่ ต้องเอาอะไร
เอาตีนก็ได้เอาหมูก็ได้ได้หมดเลย
อุ้ยอุ้ยเนี่ยเอาหมู
ได้ก้อนหมูก้อนๆนั่น
ก้อนหมูก้อนๆ
เอา
เอ้ยอุ้ยเนี่ยรอมา5 ปี
น่ากินบอ ควรจะได้กินเนาะ
ได้กินสักที ขนมจีนน้ำเงี้ยวฝีมือลูกสาวโอเดต
ถ้าไม่อร่อยอย่าด่านะ
เอาโอเคก็ต้องอดทนไปแล้วเนาะ
<laughs>
มัน บุย นี่ ว้าวแค่นี้พอไหม
โอ้ยเอาแม่ว่าตักไปเลยหนูกินคนเดียวไม่หมดหรอก
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องใส่น้ำเยอะไหม
เอาที่ชอบซดบางคนเขาก็ชอบซดน้ำ
เหรอโอ้ยซอบ อ่ะโอเค
ไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่มาเด้อ มา
เดี๋ยวหนูไปปิดแก๊สแป๊บนึง
จ้ะ
เดี๋ยวมันสิไหม
มาเลยค่ะแซ่บแล้วขนมจีนน้ำเงี้ยวฝีมือลูกสาวโอเดตแล้วก็ตำมะม่วงตำตีนไก่โอ้สารพัดเลยทุกคนมื้อนี้คือแซ่บๆมาเด้อจ้า
แซ่บบ่จ้า
เจอกันคลิปหน้านะทุกคนใครอยากให้ลูลูถ่ายอะไรอยากดูแบบไหนสไตล์ชีวิตของลูลูบอกมาได้เลยค่ะอย่าลืม กด subscribe ด้วยนะลูลู Channel ค่ะ
อ่ะสักคำหนึ่งสักคำหนึ่ง
สักคำหนึ่งสักคำหนึ่ง
บายบายด้วยคำนี้เลยหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม